ครับวันนี้เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาวุธในสงครามนะครับเป็น weapons of war นะครับเราเริ่มต้นกันด้วยคำว่า sword sword ดาบ spear spear หอก shield shield โล่ bow and arrow bow and arrow ธนูและลูกศรกันกันปืน rifle rifle ปืนไล่โฟพิสโตพิสโตปืนพกมาชีนกันมาชีนกันปืนกลกรนเนตตกรเนตระเบิดมือมิสไซมิสไซขีปนาวุธบอมบอมระเบิดแลนไมแลนไม ทุ่นระเบิดแทงแทงรถถังวอร์ชิปวอร์ชิปเรือรบไฟเตอร์เจ็ตไฟเตอร์เจ็ตเครื่องบินขับไล่โดรนโดรนก็คือโดรนนะครับทับศัพท์นิวเคลียร์อาวุธนิวเคลียร์อาวุธ